สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ไปอันไซกะนำไปเนาะ
วันนี้เข้ามาไก่นะครับนี่
มาเล่นสวนกะนำมาหอดสวนตัวนี้เนาะมาเล่นทงไฮทงหน้าจังเย็น
ค่ะ
ห่อนคักหมู่บ้านกับฝนตกเนาะ นึกว่าสิบ่นำมาได้นี่
ต้องนำแล้วครับ
<laughs>
เนาะแนวทาง
เออ
ดีๆ ตัวเลขแม่นๆนี่อยุไกลไปไหนก็สิไปเดิครับ
คือว่าแนวทางไอ้ลาวฮานอยมือว่านนี่เขาคักเขาแน่เด้อ
โอ้ยเขาจ้ะปังขนาดได้
อืม
ตะน้อยแรกจนน้อยที่สามเลยเนาะบัดนี้มาเล่าวกับเข้าอีกเนาะ
อืม
จ้ะกะ FC อยู่ในกลุ่มเพิ่นกะพอได้อยู่ล่ะค่ะ กับผู้ FC ที่เพิ่นโทรมาถามก็ได้อยู่ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะ ค่ะ อันเลขไอ้ งวดที่แล้วเนาะของเพิ่นเพิ่นก็จะให้60เนาะค่ะโค้งสุดท้าย60ก็คือเพิ่นจะขึ้นรถ ไปสกลเนาะค่ะ คือเพิ่นบอกว่าให้ล่างขึ้นรถไปสกลเนาะค่ะ
อืม
ขึ้นนี่ของเพิ่นเนี่ยคือขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเวียนหัวเพิ่นก็ลงลงนี่ก็คือลงเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกให้ล่างนี่ลงอยู่สกลเนาะค่ะก็ FC ของแม่ครูก็ได้อยู่เนาะค่ะตัวแม่ครูเองก็ได้อยู่เนาะค่ะก็ ซื้อบ่หลายหรอกค่ะเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ
ว่า FC ขอบคุณแม่ครู่มาว่าซั่นว่า
จ้า
โอ้ยบอกคักบอกแน่
ค่ะ
ไปจับใจความของแม่ครู่ได้ว่าให้ทั้งขึ้นทั้งลงนี่ล่ะเพิ่นเลยถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้า แมนอยู่ค่ะ
ได้กันคักแน่
ค่ะกะงวดนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้ทำพิธีไปมื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อวันอาทิตย์ ได้แต่งขันแต่ว่าบ่สามารถถ่ายทำให้เมืองได้เนาะค่ะตอนที่เฮ็ดพิธีมื้อนั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูได้ไปครอบครูพร้อมเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นเลยบ่อนุญาตเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ในวัดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาให้กับ FC ในของแม่ครูเมืองอยู่เนาะค่ะมือแต่ว่าก็สิมีหลายๆคนอาจจะเห็นแน่เนาะค่ะเลขหลักของปู่ดำเนาะค่ะ งวดนี้จะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะจะมี0มี6มี5มี1มี4เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นตัดอยู่ที่4คือเก่า ระวังเนาะค่ะระวัง0เพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือกันเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ถ้าผู้ใดจำแม่ครูเราให้ฟังได้ว่า ระหว่างหนึ่งเนาะค่ะระหว่าง1กับ0เพิ่นตัดบ่ขาดเนาะค่ะเพิ่นบ่แน่ใจระหว่าง1กับ0ผลสุดท้ายเพิ่นก็ตัด เลข0ไปเนาะค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็กลับเอา0กลับขึ้นมาคือเก่าเนาะค่ะ รอบนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดให้เนาะค่ะหมายถึงบ่ทันได้ตัดเลข0หรือเลข1เนาะค่ะสำหรับ ของปูเนาะค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะมาบอกอีกเนาะค่ะ แม่ครูก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นจะมาบอกด้วยที่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาเชิญเพิ่นหรือว่าเพิ่นจะมาบอกในความฝันอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขหลัก
ครับ
เลขหลักตัดอยู่ที่4คือเก่าเด้อค่ะ แต่ว่าให้ FC จำไว้ว่างวดนี้จะเป็นงวดที่6แล้วนะคะสำหรับ4ถ้าแม่ครูจำบ่ผิดบ่5กับ6นี่แหละค่ะสำหรับ4เนาะ
ครับ
เป็นงวดที่5หรืองวดที่6นี่แหละเพราะว่ามันตัด4หลายงวดจนสิจำบ่ได้แล้วเนาะค่ะ
คือแม่ครู่นี่มั่นใจมากๆว่า4สิบ่มาแน่นอน
แม่นค่ะล่ะโตแม่ครู่เองก็บ่ซื้อคือกันค่ะ
อืม
ไปหยิบจับลอตเตอรี่อันใดก็สร้างที่ติด4แม่ครู่บ่หยิบบ่จับเลยค่ะ ใน6โตแม่ครู่บ่จับเลยค่ะ อันนี้ บ่แม่นว่ามาอวดมาอ้างมาโอดเนาะค่ะ เพราะว่า
แนวทางครับ
ตามหลักแล้วที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะแม่ครู่ก็มั่นใจกับครูบาอาจารย์ก็ของเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาก็คือว่าตัด4แม่ครู่ก็บ่เคยจับแล้วแม่ครู่ก็ย้อนไปมึง หลังๆมึงก็บ่มี4อีหลีเนาะค่ะบ่ว่า6ตัวเลยก็บ่มี 4เนาะค่ะ
ในหกตัวเลยแม่นบ่ครับที่ตัดนี่โอ
แม่นค่ะ
้
ที่เพิ่นเคยบอกนะคะลองย้อนไปมึงเด้อค่ะ FC ว่าบ่มีอีหลีบ่นะคะก็บ่มีอีหลีเด้ก็ลองไปมึงเนาะค่ะ แม่ครู่มั่นใจอยู่ตอนนี้เนาะค่ะมั่นใจอยู่ตรงที่เพิ่นเขียนใส่มือเนาะค่ะ FC เดี๋ยวแม่ครู่ก็จะเล่าให้ฟังเนาะค่ะ อันนี้คือเลขหลักเนาะค่ะ เมื่อที่เฮาไปเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเฮาจะแต่งขันคู่ขึ้นลักษณะนี้เนาะค่ะ แต่งขึ้นขันคู่แต่ว่าลูกศิษย์ที่เป็นผู้แต่งขันนี่จะบ่สามารถรู้ได้ว่าเลขหลักของปู่คือเลขอะไรเนาะค่ะ เพิ่นจะแต่งอันนี้คือขันซื้อเด้อค่ะ ขันซื้อหมายถึงขันลูกศิษย์เอกของเพิ่นที่เพิ่นจะปฏิบัติปู่เนาะค่ะ มันจะมี8มี6มี0มี1เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นขันของปู่เนาะค่ะ ขันของปู่ที่อัญเชิญปู่ลงนะคะก็จะมี สังเกตมึงเด้อค่ะ ถ้า4ท่านจะตัดทิ้งเลยเนาะค่ะ มี 0มี8มี1มี6ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันเลยเนาะค่ะ สังเกตมึงเด้อค่ะ เพียงแต่มันจะสลับตัวกันอยู่เท่านั้นเนาะค่ะสำหรับเลขหลักที่ของเพิ่นให้มาเนาะค่ะ แล้วเพิ่นสิจับคู่ให้เฮาเป็นตัวใดกับมะมึงเนาะค่ะ ตัวเลข เป็นหยังคือได้มาแบบนี้เนาะค่ะ เป็นหยังได้มาอันนี้เขาจะแต่งธนบัตรเนาะค่ะ คันนี้จะแต่งอยู่ที่52 บาทเนาะค่ะ52 บาทเนาะค่ะคันนี้จะแต่งอยู่ที่552 บาทเนาะค่ะ อันนี้ ขันที่เพิ่นแต่งแล้วถ้าเพิ่นมึงแล้วเพิ่นจะแกะขึ้นกับลูกศิษย์เพิ่นจะบ่ให้ล่างเอาไว้ ถ้าเป็นเหรียญเนาะค่ะถ้าสมมติว่าลูกศิษย์แต่งมาเป็น มีเศษ10 บาท หรือว่าเป็น12 บาทนั่นแหละค่ะแม่ครูจะได้เก็บตรงนั้นแหละค่ะไว้สำหรับ แต่งขันคู่เนาะค่ะที่เหลือเพิ่นจะแกะกลับคืนให้กับลูกศิษย์เนาะค่ะเฮาก็เลยได้ตัวเลขตัวนี้มาเนาะค่ะซึ่งเพิ่นจับคู่ให้สังเกตตัวนี้ดีๆเดี๋ยวแม่ครูจะกลับมาบอกอีกรอบนึงเด้อค่ะ อันนี้คือเพิ่นจับคู่ให้แล้วนะคะปกติแล้วเพิ่นจะบ่เขียนตัวล่างให้เฮาเลยเนาะค่ะ เพิ่นเขียนให้ตัวล่างเลยเนาะค่ะเพราะว่า พระอาจารย์ที่ทำพิธีจะให้แม่ครู่กลับไปอีกรอบนึงเนาะค่ะจะกลับไปขอบผู้อีกรอบนึงเนาะค่ะ อีกน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะค่ะแล้วก็จะ สวด เปิดโชคเปิดลาภให้กับ FC ทุกผู้ทุกคนนำเนาะค่ะท่านก็เลย ให้ปู่ดำบอกมาเลยเนาะค่ะก็เลยจะเป็นตัวเลขตัวนี้สังเกตมึงเนาะค่ะ เลขหลักจะมาอยู่ด้วยกันหมดเนาะค่ะสิมาอยู่น้ำของเพลินเลยเนาะค่ะ จะไม่มีแต่8ตัวเดียว8กับ0เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาสังเกตมึงดีๆว่าเดี๋ยวต่อไปที่เพิ่นถ้ามาเปลี่ยนแปลงอีหยังศูนย์จะมาบ่ถ้าเพิ่นบ่มาถ้าสมมติว่าเพิ่นบ่มาเนาะค่ะแสดงว่าเพิ่นตัดอยู่ที่ศูนย์อีกเด้อค่ะอันนี้ก็ฝากFC ไว้เนาะค่ะก็คือระวังศูนย์เนาะค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้มั่นใจแต่ว่าเพิ่นให้มานี่เฮายังบ่ทันได้เห็นศูนย์เนาะค่ะยังบ่ทันได้เห็นศูนย์เพราะปู่จะตัดอีกหนึ่งตัวเนาะค่ะ และแม่ครู่ก็มั่นใจว่าถ้าตัดแล้วอยู่แน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่เนาะค่ะแล้วก็เฮามาเมืองงวดนี้ ของปู่เนาะค่ะจะว่าจะตัดอยู่อีกบ่เพราะว่างวดนี้ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะ งวดที่6แล้วเนาะค่ะน่าจะเป็นงวดที่6แล้วเนาะค่ะที่เลข4ตัดเนาะค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเป็น6เป็น2เนาะค่ะหรือว่าเป็น7จังซี่เนาะที่เคยตัดตะกี้เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะเพิ่นว่า เพิ่นบ่วง แต่เพิ่นจะขีดให้ฮู้ สำหรับลูกศิษย์ทุกคนเนาะค่ะเพิ่นจะขีดตัวนี้ เพิ่นหมายถึงเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้หมายถึงอ้อมเอาตัวนี้แหละ เพิ่นมาค่ะ ถ้าวงไว้ ขังมันไว้โพดเพิ่นมาจังสี่เนาะค่ะขังมันไว้โพดเพิ่นก็เลยขีดให้เส้นใต้เด้อค่ะ และอีกตัวนึง ก็จะฝากFC ไว้เนาะค่ะ ปูงวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นเขียนใส่มือ07กับ28เนาะค่ะแม่ครู่ก็บ่ได้นำเสนอลง YouTube เพราะว่าตอนนั้นก็เฮ็ดบุญร้อยวันกับคุณยายเนาะค่ะก็เลยลืมตรงนั้นมานำเสนอให้กับ FC เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นเขียนอยู่ที่71เนาะค่ะตัวเดียวเลยเขียนใส่มือแล้วก็เขียนใส่มือผู้เก่าพร้อมเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเขียน0 07กับ28เพิ่นบอกเอาไปซื้อเอาเลยบ่มีผิดหวังแล้วว่าจังซี่เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าใจของมึงเพิ่นว่าจังซี่เนาะเพิ่นเขียนใส่มือ ผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะใจของมึง มึงดูไม่ชัดแต่มันก็จะชัดงวดนี้เนาะค่ะแต่ใจผู้นั้นเพิ่นมักอยู่ที่85เด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าปู่น่ะเห็นแล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษว่าผู้นั้นน่ะชอบตัวนี้ ที่ไปอยู่ปู่อือลือไปเห็นมาแต่ปู่อือลือน่ะคือตัวใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเขียนใส่ใจผู้นั้นเนาะค่ะ แต่เพิ่นเขียนใส่มือน่ะคือ71เนาะค่ะ เพิ่นซี้ให้ว่า ที่มึงมองไม่ชัดคือตัวนี้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นสิโยงใส่จังสี่ เพิ่นบอกผู้ชายผู้นั้นเด้อค่ะเพิ่นสิโยงใส่จังสี่ คือ85กับ0อันนี้คือในใจของผู้นั้นและซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ไปเมืองใจผู้นั้น เพิ่นไปปูอือลือคือ น่าจะเป็น เขาอีหยังก็ที่ขึ้นไปทาง บึงกาฬเนาะค่ะเพิ่นได้ไปปีนเขาเนาะค่ะ
ผู้งัวผู้งัว
ค่ะเพิ่นไปปีนภูงัว
ผู้วัว
ค่ะเพิ่นก็เลยไปเห็นตัวเลขเนาะค่ะซึ่งเพิ่นบ่เล่าให้ผู้ใดฟังปู่ก็เลยว่าในใจที่มึงเห็นน่ะคือ07กับ28เพิ่นเลยเขียนใส่มือว่านี่แหละที่มึงไปขึ้นภูมึงได้ตัวนี้มาเอาไปเลยเนาะค่ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็มึงใจผู้นั้นอีกเพิ่นเขียนให้17กับ58เด้อค่ะค่ะก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
17กับ 58
ที่เพิ่น ส่งมือนั่นเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็คือเลขขันที่เพิ่นแต่ง อันนี้คือเพิ่นจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะ
7 7 2
แม่ครู่ก็เป็นเพียงแนวทางมาเล่าให้ FC ฟังเนาะค่ะมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับฟังรับชมเอาเด้อค่ะ ค่ะแม่ครู่ก็มานำเสนอแนวทางดีๆให้กับ FC เนาะค่ะค่ะผู้ใด มากกะ ติดตามทุกๆช่องได้เนาะค่ะกับมี คำหาพาโชคเนาะค่ะบุญนำโชคเนาะค่ะแล้วก็ พรพารวยเนาะค่ะสุพารวยคอง
คลองพารวย
ค่ะคองพารวย
คนมีโชคครับ
คนมีโชคเนาะค่ะ
ใจบุญ
ค่ะใจบุญนำโชคเนาะค่ะ
ใจบุญ
ใจบุญพาโชค
กับบุญนำโชคอีกบุญพาโชคอีกเนาะค่ะ
บุญพารวย
ที่ เป็น ที่เพิ่นมา สัมภาษณ์แม่ครู่บ่อยๆเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ขอโทษหลายๆเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่ก็ได้ไปทำบุญให้คุณยายก็เลยบ่ได้มานำอันโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแม่ครูคะบ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่ามันก็บางเทื่อมันฉุกละหุกเนาะแม่ครูเนาะบางเทื่อก็ยากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางทีมงานก็เข้าใจก็เห็นใจแม่ครูคือกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นกำลังเฮ็ดบุญอยู่นะคะเนาะมันก็สิยากแหน่จักหน่อยค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ทางทีมงานก็สิขอขอบคุณแม่ครูที่แบ่งปันแนวทางเด้อค่ะแม่ครูเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ครูค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ